5 4 3 2
ท่านทั้งหลายครับ ใครที่ไปเตะปิ๊บมาเหนื่อยๆ ต้องคว้า LONGA มาดื่มครับ และจะรู้ว่า หวานนิดๆนะครับ แล้วก็มีความแบบจี๊ดๆเหมือนกับดื่มน้ำอัดลมแต่ก็ไม่ได้ใส่เยอะ จริงๆถ้าเป็นโซดาล้วนๆก็บอกว่าดื่มล้างท้องได้นะครับ ทีนี้ลักษณะที่เป็นน้ำอัดลมหรือโซดานะครับ มีไซรัปนิดหน่อยไม่เยอะแต่ไซรัปนั้นก็มาจากนี่แหละครับสรรพคุณของลำไยนี่แหละ แล้วจากการที่เอาลำไยนะครับมาสกัดแล้วกลายเป็นเครื่องดื่ม LONGA เนี่ยนะ มันไม่ใช่แค่ดื่มเพื่อความชื่นความสะใจแต่เพียงอย่างเดียว เพราะเนื่องจากว่าตั้งแต่ผมเกิดมาจนบัดนี้ ไม่เคยเห็นเครื่องดื่มยี่ห้อใดประเภทใดที่มีคู่มือประกอบ ขนาดนี้ มีใครเคยเห็นไหมครับว่ามีคู่มือประกอบทำให้เราเข้าใจว่าโอ้ไม่น่าเชื่อนะครับว่าลำไยเนี่ยรากเนี่ยต้มกินแก้เสมหะ ส่วนใบนะมีคุณสมบัติที่จะออกหวานนิดจืดเล็กน้อยแก้หวัด แก้ริดสีดวง ดอก แก้นิ่วครับ ไม่น่าเชื่อครับขับหนองเนี่ยเป็นหนองเนี่ยครับขับหนองนะฮะ เปลือกผล เป็น ส่วนที่มีคุณสมบัติร้อนที่กระกินหยางนี่นะครับ รสออกหวานสรรพคุณแก้มึนหัว นะ ไม่ได้นอนนอนเยอะมึนหัว อ่านหนังสือตาดูทีวีดูกีฬาดูทอล์กโชว์มึนหัวนะครับมาที่ LONGA นี่นะครับได้เลย ก็ท่าไปละครับ เนื้อลำไยสดมีคุณสมบัติร้อน รสออกหวานสรรพคุณแก้ผอมแห้งแรงน้อยนอนไม่หลับขี้ลืมใจสั่นบำรุงร่างกายบำรุงประสาทบำรุงหัวใจดูสิครับ เมล็ดรสฝาดสรรพคุณแก้ปวดขับปัสสาวะห้ามเลือดรักษาเกลื้อนนะนำเมล็ดไปตากแห้งบดเป็นผงใช้ทาแผลภายนอกแก้แผลเน่าเปื่อยคันเรื้อรัง สุดยอดจริงๆเลยนะครับ น่ายินดีและน่าเชื่อถือเมื่อดร.ชรินทร์เตชะพันธ์นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ร่วมมือกับคณะแพทยศาสตร์และคณะเกษตรอุตสาหกรรมนะครับร่วมกัน แล้วกลายเป็น นี่เลยแหละครับ LONGA แปลว่าท่านไม่ได้ดื่มแค่น้ำที่มีรสชาติทำให้ท่าน ชุ่มฉ่ำคอชื่นใจนะแต่ท่านกำลังดื่มโอสถ แปลว่าคุ้มครับ นะ1ได้2 1ได้3ใครจะเชื่อว่าลำไยมีสรรพคุณขนาดนั้น ถ้ายี่ห้อใดจะทำ น้ำดื่มประเภทไหนก็ไม่เป็นไรครับ เอาแบบนี้หน่อยเถอะครับ แบบชนิดที่เปิดดูแล้วโอ้นี่ไม่น่าเชื่อนะครับว่าสรรพคุณของลำไย ทำให้เกิดความสุขกายสบายใจสุขภาพดี อย่างนี้แหละครับที่เขาเรียกคุ้มครับ คุ้มจริงๆ ทั้งหญิงและชาย เมื่อไหร่รู้สึกอยากจะให้อารมณ์มันสบายต้อง LONGA
คัดครับ